รายการต่อไปนี่คือการเป่าใบไม้ดั้งเดิมนะครับของชาวม้ง
อันนี้เป็นการปอกใบไม้ดั้งเดิมของประเทศชาวม้งครับ
ผมอยู่ที่เวียงแก่นนะครับ ดูครับวิธีการครับ สุดยอดเลยครับ ผม MrHotsia เชื่อใจนะครับ อยู่ที่ หมู่บ้าน ไทยสมบูรณ์นะเวียงแก่น ขนผมลุกเลยครับ สุดยอดจริงครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะเป่าได้ขนาดนี้ใบไม้ใบเดียวนะครับ ดูหน้าตาใบไม้กันนะ
我是人道，说到这种天，เราจะชอบปล่อยเลย ขอบคุณมากครับอันนี้ครับเป่าแคนเดี๋ยวความสั้นๆบอกว่า สุดที่รักคะ สุดที่หรือว่าสุดที่รักครับเธออยู่ที่ไหน ฉันตามหาเธอมาทั้งปีไม่เจอเธอเลย ถ้าได้ยินเสียงฉันเป่านี้แล้วฉันเรียกนี้เราให้มาฉันหาฉันด้วย ฉันจะหอมแก้มครั้งสุดท้ายเพื่อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดี๋ยวความสั้นๆแบบนี้นะครับ